วันนี้เราจะมาแชร์ mindset ของนักพูดที่ดีจากประสบการณ์ของเรา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตอนที่เราเข้าไปเป็น freshman เป็นเด็กปีหนึ่ง แล้วมันจะมีวิชาหนึ่งที่ชื่อว่า Public speaking พูดต่อหน้าสาธารณชน ต่อหน้าคนเยอะๆ อันนี้ก็เป็นคลาสที่สอนโดยอาจารย์โทเบียสนะ เป็นคนเยอรมัน ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ว่า inspire มากๆ คือเข้าไปแล้วแบบโอ้โห มันสุดยอดเลยอะแบบเขาก็จะเล่าตั้งประวัติศาสตร์ตั้งแต่ยุคกรีกโรมันอะไรอย่างเงี้ยยุคที่แบบเริ่มมีอารยธรรมเนี่ยเขาใช้การพูดเนี่ยแหละเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นศาสตร์ขั้นสูงอะคนยอมถวายชีวิตได้ คนที่แบบสมัยก่อนอะเฮ้ยไปรบกันอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบชวนคนในชุมชนไปรบอะเพื่อที่จะแบบปกป้องดินแดนหรือว่ามีอำนาจใช่ไหมแบบมีอิทธิพลอะคนพวกเนี้ยต้องมี skill การพูดโน้มน้าวใจคนยังไง มันจะมีเทคนิคต้องมีอารมณ์ยังไง มีเหตุผลยังไงหรือว่าต้องใช้อะไรที่มาโน้มน้าวใจให้คนอะยอมเชื่อเราได้ แล้วยอมแบบว่าทำตามอุดมการณ์ของเราฟังไปฟังมาเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นนักพูดที่ดีมากอะโอ้โหมันสุดยอดอะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
คือศาสตร์นี้มันสุดอะแต่การคิดกับการกระทำเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะ
มันยอดมาก
เพราะว่าการที่เราแค่รู้อะแค่รู้ความรู้อะแต่เราไม่ได้เอามาทำอะไม่ได้เอามาใช้อะไรเลยอะมันไม่ได้มีค่าอะไรเลย มันคือมันแบบมันรกสมองมาก เราจะแค่รู้ว่าแบบพีทาโกรัสมันต้องแบบยังไงสูตรอะไร แต่เราไม่ได้เอามาสร้างพีระมิดคือมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ชีวิตดีขึ้นใช่ปะอาจารย์เขาก็เลยทำไง ให้เราพูดจ้า แบบมันจะเป็น topic ที่เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะแล้วก็จับมาแล้วก็แบบอ๋อรถยนต์อ่ะพูดถึงรถยนต์2นาทีค่ะ แต่ตอนนั้นที่ฉันก็คือแบบว่า ให้คิดประมาณ10วินาทีเลิ่กลั่กไปหมด ขาก็สั่นแบบแทบจะฉี่ราดแล้วแบบ2นาทีนี่ยังกับ2ชาติเลยอะแบบมันนานมากแล้วมันแบบมันตื่นกลัวมันตื่นเต้นไปหมดอะไรอย่างนี้ บางทีพูดไปไหลเรื่อยเออไปเลยออกนอกประเด็นไปไกลนะกว่าจะกลับมาอีกทีหมดเวลาแล้วอะไรเงี้ยแต่พอเราพูดเสร็จแล้วโล่งแล้ว จบสักทีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราก็ไปได้ไปนั่งฟังเพื่อนพูดต่อก็มีอีกประมาณ20คนในห้องเราก็ไปฟังเอ้ยคนนี้แม่งก็สั่นเหมือนกันเอ้ยเลิ่กลั่กกันไปหมดอะเลิ่กลั่กทุกคนแล้วแบบบางคนนี่เสียงนี่ไปเพี้ยนเลยจ้าแบบเฮ้ยไอ้ <laughs> แบบเสียงนี่ยาวไปนู่นนะจ๊ะเพี้ยนยังเห็นได้ชัดแล้วก็เอ้ยนั่งขำอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน entertain ว่ะแบบหมายถึงว่าไม่ได้บูลลี่นะแต่ว่ามันคือเหมือนแบบว่าเราได้รู้สิ่งที่อยู่ในสมองของคนอื่นอะว่าเขาคิดยังไงเขาผ่านอะไรประสบการณ์อะไรมาบ้างแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีว่ะมันแบบอยากรู้อะมันแบบสนุกอะไรอย่างเงี้ยที่ได้ฟังอะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเชียร์ว่ะเพื่อนแบบแม่งขาสั่นใหญ่เลยแล้วมือก็สั่นอะคือเห็นเลยอะบางคนก็แบบดูมั่นใจมากเลยนะแต่แบบจริงๆแบบนิ้วนี่คือหงิกมากอะแบบเวลาพูดอะดูมั่นใจนะ <laughs> นิ้วคือแบบกำแบบแน่นมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยจริงๆทุกคนน่ะมันมีความกลัวตรงนี้อยู่แล้วคือมันไม่ใช่เรื่องแบบว่าที่เกิดมาแล้วมันเป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนน่ะถึงจะแบบดูดีมีสไตล์หรือว่าพูดอังกฤษเก่งแค่ไหนอ่ะมันก็จะแบบมีความเลิ่กลั่กบ้างซึ่งมันแบบดูแบบน่าเอ็นดูอ่ะนึกภาพออกป่ะแบบว่ามันน่ารักอ่ะแบบ แบบเฮ้ยทุกคนมันก็มีจุดอ่อนของมันแต่ว่าสิพอเวลาที่เขาพยายามที่จะก้าวข้ามผ่านความกลัวของเขาหรือว่าจุดอ่อนของเขาเนี่ยแล้วมันแบบมันอยากให้กำลังใจเขามากเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพออกไหมแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆคนที่เรานั่งเป็นผู้ฟังเนี่ยมันแบบตอนที่เรานั่งเป็นผู้ฟังเนี่ยรู้สึกว่าเราได้รับอะไรดีๆเนาะแบบเราเห็นแล้วแบบว่าเขากล้าที่จะแบบมาพูดมาแชร์ประสบการณ์ความรู้เอ้ยมันดีต่อใจมากๆเลยอะ mindset ที่เราต้องมีอะคือเราอะลองคิดว่าเราเป็นผู้ฟังว่าเราได้อะไรจากการที่เราฟังคนอื่นบ้างพอเรารู้สึกขอบคุณมากเลยที่เขามาแชร์ประสบการณ์นี้ให้เราอย่างเงี้ยหรือว่า research ที่เขาแบบไปนั่งหามา 2-3 วันแล้วนอนตี 2เงี้ยแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยมันสุดอะมันดีเนาะ แล้วพอเรารู้สึกแบบนี้ปุ๊บอะเราจะไม่ค่อยแบบว่า มีอคติกับคนที่มาพูดอะเพราะว่าพอเรารู้แล้วว่าอ๋อคนที่ฟังอะจริงๆเขาก็อาจจะอยากให้กำลังใจเราอยากให้เราดีขึ้นเล่าให้ฟังอีกเล่าให้ฟังอีกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆคนฟังมันก็ entertain ดีเหมือนกันเนาะแล้วบางทีเราพูดเนี่ยเราไม่ต้องคิดถึงตัวเองมากอะ เราคิดว่าเราจะให้อะไรกับคนฟังดีกว่าไหมว่าเราอยากให้เขารู้สึกยังไงจากการที่มาฟังแล้วเนี่ยอยากให้เขารู้สึกว่าฉลาดขึ้นนิดนึงมีความมั่นใจขึ้นหรือว่าแบบเฮ้ยมีความหวังในชีวิตเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยไปคิดเลยว่าเราอยากให้อะไรกับคนอื่นแล้วเราจะให้มันได้ยังไงความรู้เนี่ยเราจะทำให้คนอ่ะได้รับมันได้ยังไงหรือความรู้สึกที่เราอยากส่งไปอ่ะอยากให้เขารู้สึกอย่างเงี้ยทำยังไงแล้วเราก็ลองทำดูคือถ้าเราคิดถึงคนอื่นมากกว่าคิดถึงเราเองอ่ะมันจะทำให้เราไม่ต้องกลัวและเราไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วอะไรเงี้ยอีกอย่างหนึ่งที่คนอ่ะกลัวมากที่สุดเลยอ่ะมันจะมีอยู่3อย่าง 3อย่างนี้ที่จะแบบขวางกั้นทำให้เป็นอุปสรรคเวลาที่เราจะพูดใช่ไหมพูดหน้ากล้องหรือว่าอัดคลิปก็คือ1อ่ะก็คือเราอ่ะกลัวว่าคนจะไม่ดูเราอ่ะกลัวว่าคนจะไม่ดูเราใช่ไหมสมมติโพสต์ไป0วิว <laughs> ไม่มีใครดูเลยอย่างเงี้ยก็เราลองคิดดูดิว่าสิ่งที่เราทำมันมีคุณค่าหรือยังอ่ะถ้ามันมีคุณค่าแล้วนะพอมันมีคุณค่าแล้วคนที่เขาเห็นคุณค่าหรือคนที่เขาอยากรู้เรื่องที่เราพูดเนี่ย เขาอยู่ในแวดวงเราหรือเปล่าสมมติว่า Facebook เรามีอยู่1,000 คนใช่ปะแต่ว่าคนที่เห็น1,000 คนอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องเดียวกับเราก็ได้แต่ในโลกนี้มีอีกตั้ง อย่างประเทศไทยอย่างเดียวก็มีอีกตั้งเป็น10 ล้านคนใช่ไหมที่อาจจะสนใจเรื่องเดียวกับเราก็ได้คือคนที่อยู่ในนอกวงโซเชียลของเราอาจจะอยากรู้เรื่องนี้ก็ได้ใช่ไหมแต่เขายังไม่เจอเราเท่านั้นเองถ้าเขาเจอเราเขาอาจจะแบบอยากติดตามว่าเราจะแชร์อะไรอีกเราจะพูดอะไรอีกก็ได้เราก็ไม่ต้องไปท้อมากแค่แบบไม่มีคนมาดูก็ทำต่อไปเรื่อยๆลองดูว่าเฮ้ยมี topic ไหนที่คนอยากรู้บ้างอะไรก็ลองทำดูอย่างที่สองนะก็คือมีคนด่า อย่างที่สองก็คือมีคนด่าใช่ไหม มีคนด่านี่คุณเริ่มมาถูกทางแล้วค่ะคือถ้าคุณมีคนด่านี่แปลว่าอะไรแปลว่าคุณอ่ะเป็นคนแบบดูมีความสำคัญแล้วนะไม่งั้นอ่ะคนที่เขามาด่าเราเนี่ยเขาจะใช้เวลาอันมีค่ามานั่งพิมพ์ด่าเราไหม ถ้าเราแบบว่าไม่รู้สึกกระทบอะไรเลยอ่ะคือพูดไปแล้วเหมือนแบบ เหมือนเสียงลมอ่ะเขาคงไม่เอาเวลาอันมีค่ามาด่าเราใช่ไหมเข้าใจใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แล้วก็อย่างที่3ก็คือ นึกภาพว่าเราเป็นคนดูคนนึงอ่ะคนดูอ่ะไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะคือการที่เราทำคลิปออกมาคลิปนึงถ้าเราไม่ได้ไปด่าใครหรือไม่ได้ทำให้เขาเสียหายเสียชื่อเสียงอ่ะคือการที่เราทำคลิปแบบสมมุติว่าให้ประโยชน์คนอย่างเงี้ยให้ความรู้หรืออะไรหรือให้ประสบการณ์เราสมมุติเราโพสต์ไปใช่ไหมคือถ้าเขาไม่ชอบเขาก็แค่อาจจะเลื่อนหนีใช่ไหมถ้าดูแล้วแบบเอ้ยไม่ชอบไม่อยากรู้เรื่องนี้ก็แค่เลื่อนหนีอย่างที่สองอ่ะคือถ้าเราอ่ะสามารถพูดแล้วให้เขาอ่ะได้รู้ความรู้ใหม่ๆได้หรือว่า เปลี่ยนความคิดแล้วแบบชีวิตมันดีขึ้นกว่าเดิมบางทีการที่เราเล่าประสบการณ์ของตัวเองอย่างเงี้ยที่คนอื่นเขาอาจจะเจอเหมือนกันแล้วเราผ่านตรงนั้นมาแล้วแต่คนอื่นเขายังไม่ผ่านไปอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเล่าประสบการณ์ของเราว่าเรารู้สึกอย่างนี้แล้วคนว่าเฮ้ยมันใช่มันใช่แต่ว่าเราผ่านมันมาได้ยังไงเราใช้วิธีการไหนที่จะแก้ปัญหาตรงนั้นเราก็พูดไปคนมันอาจจะแบบอ๋อมันน่าจะอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอ๋อแก้ปัญหาได้แบบนี้นี่เฮ้ยมันง่ายก็คือเป็นกำไรชีวิตของเรานั่นเอง ตอนนี้เราก็มีคอร์สใหม่ชื่อว่า Amazing Story หรือว่าพูดยังไงให้ชีวิตไปไกลกว่าเดิม คอร์สนี้นะก็ทำราคาให้ทุกคนเข้าถึงได้ ปกติอะราคาอยู่ที่ 5,900 บาท ลดให้เหลือ 1,890 บาท ในคอร์สนี้นะก็จะแบบมีเทคนิคการพูด mindset ที่ควรมี แล้วก็รวมถึงการฝึกฝนด้วย แล้วก็สามารถเรียนสดผ่านซูมได้เลย เป็นเวลา 5 ชั่วโมง นอกจากนั้นโบนัสอีก 2 คลิป คือเราจะให้ทุกคนอะทำคลิปมา 2 คลิปแล้วเราจะดูให้ใช่ไหม เพราะบางคนอาจจะแบบเฮ้ยจะไปให้ใครดูคลิปดีอะไรเงี้ย หรือว่าแบบอายที่จะให้พ่อแม่พี่น้องดูให้อย่างเงี้ย ก็สามารถเอามาให้เราดูได้ แล้วเราจะคอมเมนต์ว่าอันไหนควรปรับเปลี่ยนยังไง หรือว่าอันไหนที่ดีแล้วเป็นจุดแข็งอะไรเงี้ยเราอาจจะมองไม่เห็นตัวเองไง แต่ว่าคนอื่นจะมองเห็นเราชัดเสมอ ถ้าใครเหงาๆแบบทำคลิปอยู่คนเดียวอยากสนใจก็มาลงเรียนคอร์สนี้ได้นะ ชื่อว่า Amazing Story คอร์สนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 เดือน 6 ปี 2021 นะคะ แล้วก็หลังจากจบคอร์สก็คือส่งคลิปมาให้อีก 2 คลิปเนาะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถทักมาได้เลย ใครสนใจนะก็พิมพ์ CF ไว้อยู่ตรงข้างล่างคอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือว่าแคปหน้าจอไอที่เป็น Amazing Story นะ แล้วก็ส่งไปให้ที่ Inbox ก็ได้ ถ้าใครพิมพ์ CF อยู่ข้างล่างเดี๋ยวแอดมินจะกลับไปตอบเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากทิปในการเป็นนักพูดที่ดีมากขึ้นให้เพื่อนๆไว้เท่านี้ละกัน ถ้าใครสนใจคอร์สก็สามารถติดต่อ inbox มาได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนเป็นนักพูดที่ดีมากขึ้น แล้วก็ทำให้สังคมไทยน่าอยู่มากขึ้นเนาะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ เพจ Araya Story แล้วก็ YouTube Araya Psk นะคะ บ๊ายบาย